โหแม่งหยาบกว่าเดิมอะไรที่มันเป็นข่าวแบบเนี้ยคนยิ่งหาฟังแฟนเพลงหลายคนที่แบบแบนผมไปก็มีไม่ได้คิดว่าจะยึดอาชีพออกจากวงการไปประมาณ 8-9 ปีเลยทีเดียว
ลุกขึ้นมา
สวัสดีครับผมดาจิมนะครับหรือว่าดาจิมแรปไทยครับดาจิมกำเนิดเกิดมาจากใต้ดินความหมายในเพลงค่อนข้างจะบ้าบิ่นนะครับอัลบั้มแรกของผมตอนปี 43 ผมเป็นแรปเปอร์ใต้ดินมาก่อนอัลบั้มชุดแรกชื่อ Hip Hop Underworld ตอนปี 43 ครับแล้วจากนั้นมาก็มีอัลบั้มชุด 2 ชื่อ Hip Hop Above the Law ตอนปี 2544 นะครับมาปี 2545 ผมได้เซ็นสัญญากับ GD Record อยู่ GMM Grammy นะครับชื่ออัลบั้มว่าดาจิมแรปไทยนะครับแล้วก็ต่อด้วยปี 2546 ชื่ออัลบั้มว่า Twilight Zone นะครับปี 2548 อัลบั้มกิ๊กทั่วไทยแล้วหลังจากนั้นก็พอปี 2550 ผมก็หมดสัญญากับ Genie Records นะครับแล้วก็มาทำอัลบั้มใต้ดินอีกอัลบั้มหนึ่งตอนปี 2552 ก็คือชื่ออัลบั้มว่า Independence Day หลังจากนั้นตอนปี 2554 ผมก็ไปทำธุรกิจด้านอื่นออกจากวงการไปประมาณ 8-9 ปีเลยทีเดียวเชียวจน 2017 กลับมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งอัลบั้มแรก Hip Hop Underworld เนี่ยมันมีเพลงดังอยู่เพลงหนึ่งแต่ว่ามันมาดังที่หลังมันชื่อเพลงมันอยู่ใต้พรมที่พูดถึงเอาไปทัวร์ไปขับรถเบนซ์ไปกับเพื่อนแล้วไปซื้อกัญชากันแล้วตำรวจหาไม่เจอไอ้ตอนนั้นก็คิดว่าอันเนี้ยมันพอในระดับหนึ่งเพราะมันอยู่ในอัลบั้มแรกแต่พอปี 2544 มันมีอีกเพลงหนึ่ง ก็คือเพลงจัดระเบียบสังคมตอนนั้นก็คือเพลงเสือกทำไมอยู่ในอัลบั้มที่2ก็คือ Hip Hop Above the Law เพลงนี้มันมีผลหลายอย่างมากเลยมันได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แล้วมันเป็นเรื่องเป็นราวร้านที่เราไปฝากขายเทปอะไรเงี้ยเขาก็โดนมีปัญหาตามๆกันมาอะไรเงี้ยถ้าถามจริงๆแล้วคนรู้จักจริงๆจนได้ขึ้นมาเซ็นสัญญากับค่ายใหญ่น่าจะเป็นเพลงเสือกทำไมแต่เพลงมันอยู่ใต้พรมเนี่ยน่าจะเป็นต่อยอดมาหาฟังย้อนหลังอะไรประมาณนี้ครับและยิ่งทุกวันนี้เรารู้กันอยู่ว่ากัญชาเสรีแล้ว
ก็แค่มันอยู่ใต้พรมแท้ๆแต่ว่าพวกพี่แกมันดันหาไม่เจอ
เคยเขียนแนวอื่นแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนีจากความเป็นแรป 100% ก็คือยกตัวอย่างอย่างเพลงแม่ภาค 2 ของหนุ่มกะลาแม่ไปทีวีหน่อยแม่โทโทโทอภิโทอภิถังกระบังตั้งเดไอคิวก็โอเคซึ่งโอเคเป็นหนุ่มกะลาร้องแต่ว่ามันก็มีลายเส้นอะไรบางอย่างที่มันยังเป็นของผมอยู่คือเดิมทีเพลงนี้มีคนเขียนมาแล้วทีนึงเหมือนเขาเคาะกันไปเคาะกันมาทีมทำเพลงแล้วประมาณว่าเหมือนยังไม่ลงตัวเขาเลยส่งมาให้ผมเขียนผมก็เลยไปเขียนเป็นครั้งที่2ก็โอเคออกมาเป็นแม่ภาค2เหมือนทุกวันนี้อย่างมิสเตอร์ทีมเพลงหนึ่งอ่ะผมไม่แน่ใจว่าชื่อเพลง1997หรือเพลงอะไรสักอย่างในอัลบั้มสุดท้ายมั้งผมก็ไปร่วมเขียนสไตล์อย่างนั้นนะซึ่งไม่ใช่ฮิปฮอปเพลงแบบเพลงชิงช่องไม่รู้ใครจำได้วง Big Three ที่เมื่อก่อนเป็นเด็ก3คนซึ่งปัจจุบันในวงนั้นก็มีชินชินวุฒิอยู่ด้วยนั่นแหละไปร่วมเขียนอะไรอย่างนั้นนะมีบ้างครับแต่ให้แบบเขียนเพลงป๊อปเลย มีคนมาว่าจ้างเหมือนกันแต่ว่าผมไม่รับเองเพราะว่าผมกลัวว่าทำงานให้เขาได้ไม่ดีผมก็เลยไม่รับดีกว่ามันมาจากความสดด้วยความที่ผมเป็นพนักงานขายเทปขายซีดี accessory ใน Tower Records อย่างเงี้ยคือเหมือนแบบเราอยู่ในองค์กรที่แบบว่าเราฟังเพลงสากลน่ะใช่แล้วยุคนั้นมันมียุคนึงที่แบบเด็ก Tower คือแบบว่าเป็นยุคที่ เพลงมันกำลังเจริญเติบโตมากๆมันจะมีการแบบว่าเอาเพลงสากลมาเปรียบเทียบกับเพลงไทยบ้านเรานะตอนนั้นผมไปอินกับแรปเปอร์คนหนึ่งตอนนั้นคือสุดๆมากก็คือ Eminem มันมีอัลบั้มแรกของ Eminem ชุดแรกครับผมไปฟังแล้วผมก็โอ้โหไปแปลคือแบบมันมีความรู้สึกว่ามัน parental มากๆอะ parental advisory มากๆผมก็ไปอินกับตรงนั้นผมก็เลยเลือกที่จะเขียนเพลงแบบให้มัน underground ให้มันหยาบตามภาษาปากแค่นั้นเองซึ่งตอนนั้นคือถามว่าคนเป็นแรปเปอร์เราจะเขียนเพลงแบบ soft ๆแล้วก็ไปยื่นเสนอค่ายต่างๆก็ได้แต่เราไม่เลือกทำมันอาจจะบวกกับความคิดตอนนั้นที่ผมแค่คิดว่าผมอยากจะมีอัลบั้มเป็นของที่ระลึกไม่ได้คิดว่าจะยึดอาชีพก็คือจากพนักงานขายเทปขายซีดีอะไรอย่างเงี้ยก็แค่คิดว่าเอ้ยผมรู้จักโปรดิวเซอร์ก็คือเป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมก็ต่างคนต่างลองผิดผมก็ฝึกแต่งเพลงต่างคนมาเจอกันอะไรเงี้ยผมก็ฝึกแต่งเพลงเขาก็ฝึกทำ sound อะไรเงี้ยทำกันแบบลองผิดลองถูกก็แค่คิดว่าอัลบั้มแรกทำไปแล้วก็แบบว่าได้มีทำเสร็จใช้เวลาทำประมาณ2ปีเฉพาะอัลบั้มแรกเพราะว่ามันเป็นการลองผิดลองถูกมันเป็นการแบบว่าฝึกทำหัดทำดีกว่าใช้คำว่าหัดทำพอทำออกไปแล้วก็อัลบั้มเสร็จก็ผมก็ลาออกจากที่ทำงานแล้วก็ผมก็มาเดินเอาเทปไปฝากขายตามร้านต่างๆน้องท่าประจันโดเรมีอะไรพวกนี้ดีเจสยามอะไรพวกนั้นอัลบั้มแรกเนี่ยมันขายได้แค่1,000 เดียวผมก็ จบความเป็นแรปเปอร์เพราะผมก็คิดว่าหยุดแล้วไงเพราะผมมีอัลบั้มตามที่ผมต้องการแล้วผมก็ไปเป็นดีเจกลางคืนอยู่ที่ซูซี่ผับที่ถนนข้าวสารไอตอนที่ไปเป็นดีเจเนี่ยแหละครับยุคนั้นต้องบอกว่า แฟนเพลงเขียนจดหมายมาที่บริษัทใต้ดินของผมชื่อว่าบริษัท NYU Club เขียนจดหมายมาแล้วก็มันมีจดหมายฉบับหนึ่งเขียนมาค่อนข้างแบบให้กำลังใจเขาบอกว่าลองทำชุด2สิเนี่ยตอนเนี้ยที่ต่างประเทศอ่ะเขาก็ไปอิงกับศิลปินคนโปรดของผมอีกแล้วออกชุด2มาหนักกว่าเดิมอีกทีนี้โอ้โหแม่งหยาบกว่าเดิมจดหมายฉบับนี้ก็เลยแนะนำผมบอกว่าเนี่ยลองทำชุด2นี่ทีเนี้ยไม่ต้องกักเลยใส่ให้สุดมันเลยเป็นที่มาชื่ออัลบั้ม Hip Hop Above the Law ถึงมีเพลงแบบหอวอยอผีสิงอย่าให้กูเจอผีกระจูเสือกทำไมโอ้โหมาเต็มเลยทีนี้และจุดเปลี่ยนของชีวิตมันอยู่ที่อัลบั้มนี้ด้วยผมว่าเป็นดีเจอยู่เปิดเพลงอยู่แล้วก็บ้านเรามีมท.1เนาะมาจัดระเบียบสังคมมาดีแล้วร้านผมเนี่ยซูซี่เนี่ยเขาปิด6 โมงเช้าเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าร้านประมาณตี 1พอตี 2มาเขาไล่ปิดหมดเลยนั่นแหละคือที่มาของเพลงนี้แหละครับผมก็เอาไปเขียนพอมันเป็นเรื่องเป็นราวพอออกอัลบั้มไปเพลงมาโด่งดังด้วยตัวของตัวเพลงของมันนะเพราะศิลปินเป็นศิลปินใต้ดินไม่สามารถที่จะโปรโมททุกสื่อได้เลยวิธีโปรโมทตอนนั้นรู้สึกว่าจะแบบ จะไปพวกสัมภาษณ์หนังสือต่างๆ magazine นะฮะพวก Star Pick Music Express สีสันพวกนี้แล้วก็จะมีปกเทปอยู่แล้วก็จะมีนักวิจารณ์เขียนอัลบั้มนี้ลองฟังดิเป็นอัลบั้มใต้ดินแหละนั่นคือวิธีการโปรโมทอย่างเดียวเลยไปวิทยุก็ไม่ได้ด้วยเพราะเขาเปิดวิทยุไม่ได้อยู่แล้วและบวกกับเราก็เป็นศิลปินใต้ดินเขาไม่มีใครโปรโมทให้อยู่แล้วแต่มันมีคนไปโปรโมทให้เองด้วยตัวเพลงก็คือดีเจที่อยู่ในผับกลางคืนนั่นแหละครับเขาไปฟังแล้วเขาชอบเองแล้วยุคนั้นคนทำงานกลางคืนเห็นด้วยกับเพลงนี้อย่าลืมว่ามันไม่มีแค่ผับบาร์อย่างเดียวยุคนั้นมันเป็นยุคคาเฟ่มันมีตลกเล่นคาเฟ่คนคาเฟ่เขาก็ปิด6 โมงเช้าเหมือนกันพอจัดระเบียบเพลงนี้เข้าไปเนี่ยมันไปกระทบหลายอาชีพแท็กซี่ก็กระทบนะอีกอาชีพหนึ่งก็กระทบแต่ว่ามันจะดู dark มากมันจะสีเทาหน่อย ก็คือเข้าไปในรวมตัวกันแล้วเสี่ยงดวงอาชีพอะไร <laughs> นั่นแหละวงการบ่อนก็เนี่ย <laughs> วงการบ่อนก็กระทบวงการส่วยด้วยกระทบหลายอย่าง <laughs> นั่นแหละมันเพลงมันดังด้วยตัวของมันเองเพราะอัลบั้มนั้น
กูนั่งอยู่ดีๆคือมันไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันแล้วมันไล่กูทำไม
ชุด2ขายได้ รวมๆล็อตแรกเนี่ยขายได้ 80,000 ก๊อปปี้ 80,000 ก๊อปปี้โดยที่ไม่มีการโปรโมททำเองขายเองก็คือวิธีขายก็คือฝากขายเท่านั้นด้วยนะครั้งแรกเนี่ยเอาไปฝากขายแค่ครั้งละ50ม้วนเพิ่มมาเป็น100ม้วนผมจำได้เลยว่าล็อตที่ใหญ่ที่สุดที่ดีเจสยามสั่งเนี่ยสั่งที 5,000 ม้วนเลยแล้วเหมือนเขาเป็นยี่ปัวเลยมีร้านอื่นเขาไม่รู้จะสั่งไงเขามาสั่งจากดีเจสยามอีกทีนึงก็อาจจะมีบ้างที่โทรตรงเข้ามาซื้อเองที่บริษัทพอตอนที่มันเป็นข่าวเสร็จอ่ะมันมีจุดพลิกอีกนิดนึงอะไรที่มันเป็นข่าวแบบเนี้ยคนยิ่งหาฟังของผมคือเขามาปราบปรามจนมันเป็นเรื่องเป็นราวพอมันเป็นเรื่องเป็นราวก็แน่นอนอะไรที่มันวิ ของต้องห้ามเหรอไหนขอฟังหน่อยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเหมือนหนังอ่ะอุ๊ย หนังเรื่องนี้มันมีฉากอย่างนั้นเหรอเป็นยังไงขอดูขอดูขอดูต้องไปดูประมาณนั้นฮะแล้วก็ข้ามไปเซ็นสัญญาต้องบอกงี้ว่าตอนที่ทำอัลบั้มนี้ตอนที่อัลบั้มนี้ออกไปโปรดิวเซอร์ที่บอกเป็นเพื่อนกันรุ่นพี่ผมอ่ะเขาก็เป็นฟรีแลนซ์อยู่ที่จีนี่ด้วยผู้ใหญ่ในจีนี่เขาก็เลยส่งข่าวมาบอกว่าเอ้ยในเมื่อไปต่อทางใต้ดินไม่ได้อะเพราะตอนนั้นเขาบอกจริงๆนะทางกองปราบเขาบอกว่า ถ้าจะทำต่อเขาไม่ให้ทำใต้ดินแบบนี้แล้วอันนี้คือฝากบอกด้วยว่าหลายคนก็ไม่รู้แฟนเพลงหลายคนที่เป็นใต้ดินไม่เข้าใจไม่รู้ที่แบบแบนผมไปก็มีเขาไม่รู้ว่าผมโดนอะไรเขาไม่คิดว่าอ๋อผมโดนปราบไว้อย่างนี้นี่เหรอผมถึงต้องไปเซ็นสัญญากับค่ายใหญ่ความจริงคือทางกองปราบเขาไม่ให้ผมทำใต้ดินอีกตอนนั้นนะตอนนั้นจังหวะกับที่ผู้ใหญ่ในจีนี่มายื่นข้อเสนอทำต่อไหมความรู้สึกมันเหมือนแบบเหมือนเครื่องมันติดแล้วเราทำชุดแรกไปแล้วก็หายไปพอทำชุด2มาเหมือนไฟกำลังมาบวกกับอายุตอนนั้นก็อายุ24ย่างจะ25เบญจเพสพอดีผมก็แบบ ไฟแรงมากผมก็เซ็นสัญญากับจีนี่5ปีเลยใช้เวลาทำอีกประมาณ4เดือนปี2545ถึงมีอัลบั้มดาจิมแรปไทยทีนี้มันก็ต่อไปเลยครับปี47ไม่ได้ออกเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบโหเราทัวร์สำหรับผมสำหรับวงแรปยุคนั้นผมคิดว่าผมโอเคในระดับหนึ่งในระดับที่แบบว่าเดือนหนึ่งมี20งานสำหรับผมมันผมถือว่าเยอะผมถือว่ามันโอเคสำหรับผมไงเพราะโชว์หนึ่งของผมเนี่ยผมมองว่าผมใช้พลังค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะผมแรปรัวเกือบทุกเพลงแล้วมันมีเต้นด้วยนะตอนนั้นด้วยความที่เราอาจจะมีพื้นฐานจากความที่เราฟังเพลงมาจากเราทำงานอยู่ใน Tower Records มาก่อนเรารู้อะไรคือ commercial อะไรคือ parental เราก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าถ้า เราเป็น underground มาก่อนแล้ววันหนึ่งเราต้องไปอยู่กับบริษัท มหาชนเราจะเขียนเพลงยังไงซึ่งผมรู้อยู่แล้วในเพลงดาจิมแรปไทยผมถึงแต่งเนื้อร้องไว้ล่วงหน้าเลยกันคนด่าเพราะผมรู้แน่นอนว่าต้องโดนแน่นอนผมถึงมีท่อนหนึ่งที่บอกว่าผมขายวิญญาณให้กับการทำงานผมขายวิญญาณเพื่อเลี้ยงดูทางบ้านโชว์มันต้องไปแล้วครับ
ผมขายวิญญาณให้กับการทำงานผมขายวิญญาณมาเลี้ยงดูทางบ้านทางบ้านว่าไงทางบ้านผมจะจิ้มแรปไทยคุณไม่ฟังได้ไงถ้าไม่ฟังจะเสียใจจะบอกให้ผมจะจิ้มแรปไทยถ้าพวกคุณชอบใจร้องได้ก็ร้องไปยกก็ได้